ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ EPP
โอ้โห คุณผู้ชม ถ้าเกิดมาแถวสาทร11 แนะนำนะครับ อย่ามาตอน 3:30 รถติดแงกเลย ผมนี่เครียดเลยนะครับ ไปไม่ได้ฮะ เพราะว่าเขามารับลูกกันเยอะแยะ เดี๋ยวหาอะไรดื่มแก้เครียดดีกว่า นี่คาเฟ่เดอะกาฟิโอครับ สวัสดีครับคุณตุ้ม
สวัสดีค่ะพี่ตี๋อ้วนไปไงมาไงคะมาโผล่
ก็ไปอย่างนี้แหละฮะ แล้วก็ไปไม่ได้เลย รถติดแงกเลยแหละครับ โอ้โห โรงเรียนเลิกพอดี ผมก็เลยเดินย้อนกลับมาว่าจะหาอะไรเย็นๆดื่มแก้เครียดซะหน่อย
อ๋อได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวตุ้มจัดให้ค่ะเป็นเมนู of the month จากทางร้านนะคะเป็นแมคคาเดเมียคาปูชิโน่ blend เราจะใช้เอสเปรสโซ่นะคะใส่รวมกับนมสดไซรัปแมคคาเดเมียค่ะแล้วก็ปั่นรวมกันเทใส่ถ้วยใสคนไทยผลิตมั่นใจคุณภาพ on top ด้วยวิปปิ้งครีมแล้วก็โรยด้วยแอลมอนด์บดค่ะ
ถ้าเกิดมาแถวสาทรนะครับ เจอรถติดคุณผู้ชมแวะมาเหมือนผมได้นะครับคาเฟ่เดอะกาฟิโอนะครับ ร้านอยู่ที่
ตึกแอดสาทรชั้น1ปากซอยสาทร11ค่ะ
นะฮะมาตั้งแต่เช้าเจอฮะวันธรรมดานี่7โมงวันเสาร์นี่8โมงครึ่งก็มาได้แล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมก็มีนะครับผลิตภัณฑ์ EPP นะครับมอบไปทางร้านไว้1ชุด แล้วก็มีคูปองส่วนลดนะครับโทรไปขอส่วนลดเมื่อซื้อสินค้ากับ EPP นะครับ
ค่ะ
EPP บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ
สวัสดีคุณบ๊วย เชษฐวุฒิ
สวัสดีครับพี่ตี๋อ้วนชวนหิวครับพี่
ครับแล้วมานี่มีปัญหาอะไรหรือว่ามีธุระอะไรให้ช่วยเหลือเลย
ก็คือขอกินข้าวสักหน่อยหิวข้าวในตู้เย็นพี่มีอะไรกินบ้างครับนอกจาก
โอ้จริงๆก็มีนะพี่ก็ซื้อไว้มีเนื้อสัตว์มีหมูมีไก่มีเป็ดมีอะไรกุ้งเกิ้งอะไรมีหมดอ่ะ
กุ้งอ๋อเยี่ยมเลยแต่ผมง่ายๆเอาแค่ยำวุ้นเส้นแต่ว่าเอ๊ะว่าแต่กุ้งเนี่ยมันกุ้งตัวเล็กๆหรือกุ้งแม่น้ำพี่
มีทุกไซส์มีตั้งแต่กุ้งแห้งยันเนี่ยพี่ไปทำอาหารไงพี่ก็ซื้อเก็บไว้กุ้งแม่น้ำอะไรก็มียำวุ้นเส้นใช่ไหม
ครับครับ กุ้งแม่น้ำเดี๋ยวนะพี่ยำวุ้นเส้นพี่
อ้าว
เออแต่ว่าผมจริงๆแล้วผมพูดจริงๆว่าผมเป็นคนง่ายๆจริงพี่เอายำวุ้นเส้นเนี่ยนะพี่แต่ว่ามีกุ้งแม่น้ำด้วยใช่ไหมพี่
พี่มีกุ้งแม่น้ำอยู่แต่
ไซส์ขนาดไหนประมาณไหน
โอ้ยตัวนึงก็ครึ่งศอกเนี่ยนะ แต่ว่ายำวุ้นเส้นไม่ต้องไปใส่หรอกคือพี่ยำแม่นะ
เออเออใช่พี่ว่าแล้วผมว่าแล้วง่ายๆเลยใช่เอางั้นเลยพี่ไม่ต้องพูดถึงกุ้งเผาเลยนะกุ้งแม่น้ำเผาผมแค่คิดเฉยๆแต่ผมง่ายๆง่ายๆไม่พูดอะไรออกมา
อ๋อคิดเฉยๆ อ๋อง่ายๆกุ้งแม่น้ำเผาไม่ต้องการเอาแค่ยำวุ้นเส้นอย่างเดียวได้เดี๋ยว
ครับ ครับ ง่ายๆ จริงๆนะพี่ผมแค่เป็นคนง่ายๆเลยพี่อ้วนจริงๆนะพี่อ้วนเป็นอย่างนั้นเลยครับ
แล้ว
สบายใจ
กุ้งแม่น้ำเอาไหม
ไม่เอาครับ
กุ้งแม่น้ำไม่ต้องใส่นะเอาวุ้นยำวุ้นเส้นอย่างเดียวโอเคได้
ไม่เอา ครับ เออพี่ครับผมอยากจะบอกว่า
ฮะ
มันกุ้งแม่น้ำเนี่ยผมก็
เฮ้ยบ๊วยเนี่ยอะไรเนี่ยตกลงบ๊วยนี่พี่โมโหตัวเขียวเนี่ยตัวเขียวเลยเห็นไหม
โอ้ยโอ้โห
โอ้ยตายแล้วไปบวมแต่มือ นี่บ๊วยจะกินอะไรบ๊วยบอกพี่เลยฮะ
พี่ครับ
บ๊วยจะกินอะไร
ผมว่าแล้วทำไมพี่ขยับแต่มือขวามือซ้ายมือเดียว
พี่ซ่อนเอาไว้เอางี้ดีกว่า
ง่าย
กุ้งแม่น้ำยำวุ้นเส้น
ๆจะดีพี่ผมเป็นคนง่ายๆเออ
อ่ะถ้างั้นเอายำวุ้นเส้นอย่างเดียว
ได้ได้เอาตามนั้นแหละ
ตามนั้นนะ
ใช่ครับ
เอาดีนะ
ก่อนไปขอยืม
เอาไปเล่นนะ
โอ้โหของเต็มมือเลย
ช่วงเพื่อนกันมาทำกิน สนับสนุนโดย
ถ้วยมรกตชุด50ใบพร้อมช้อนส้อมฟรี สรุปแล้วผมทำให้คุณ2อย่างเลยแล้วกัน
โอ้ยพี่เกรงใจอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องเกรงใจหรอกแหมมาขนาดนี้แล้วยังจะมาเกรงใจอีก
แต่พี่บอกกุ้งแม่น้ำทำไมมันตัวใหญ่เลย
อยู่ฝั่งนู้นนู่นอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อโถ่เฮ้ย
<laughs> อยากกินยำวุ้นเส้นด้วยใช่ไหมเดี๋ยวก่อนอื่นผมแช่วุ้นเส้นก่อนเนี่ยแช่แค่5นาทีเรียบร้อยพอแช่เสร็จแล้วปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้
โอ้แจ๋ว
เชิญเลยครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่โอเค
เอาไหนบอกคุณเป็นคนง่ายๆไง
ก็ผมง่ายๆพี่กินง่ายๆพี่บอกพี่ทำให้ใครกินครับ
ทำให้คุณกิน
นั่นไง เออผมเชื่อคำพูดพี่นะครับเนี่ยนี่
โอ้โหแต่มันเบิร์นมาน่ากินนะนั้นอ่ะโอ้โหเนื้อมันเต็งขนาดนั้นนะโอ
โอ้โห โอ้ย
้ย
โอ้ยลอกง่ายกว่าข้อสอบอีก
อิ่มแล้วใช่ไหม
อิ่มแล้วครับ
ผมให้คุณเล่นเกมประชดกันไปเลยดีกว่าในฐานะที่ไม่แบ่งอะไรผมกินเลย วันนี้ผมมีถ้วยมรกตชุด50ใบแถมช้อนส้อมนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์โดยทางรายการมอบให้อีก1ชุดนะครับบัตรรับประทานอาหารจากภัตตาคารและหงนะครับไปทานได้สุขุมวิท62หรือพระราม 2นะครับ
อื ม
ตรงนี้มี2ป้ายนะฮะ EPP ถ้วยมรกตชุด50ใบแถมช้อนส้อมกับป้ายที่2 EPP ถ้วยสายปิ๊ง GPPS นะครับเลือกดีๆเอาเตาย่างไร้ควันออโต้ไม่มีควันกวนใจขณะทำอาหาร
ครับ
แต่ถ้าเลือกพลาดกวนทั้งวันเลยด้วยเตาอันนี้
<laughs> เฮ้ยอยากได้อะ
ไอ้นู่นควันขโมงไงนะ
อยากได้ไว้ที่นี่อ่ะ
ลองเลือกดู1หรือ2
อันนี้พี่อันนี้
หมายเลข1นะมาดู EPP 1 2 3ปึ๊บเตาย่างมีควันนะฮะ
เมื่อกี้ สุดยอดเลย
แต่ถ้าเกิดเลือกหมายเลข2นะครับก็ได้เตาย่างไร้ควันไปปรากฏว่าคุณบ๊วยรับไปครับควันเต็มบ้าน
ได้ สุดยอดเลยไปเผากุ้งเลย
เอาไปเผากุ้งไง
ใช่
นะ
ร่วมสนับสนุนโดย
น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้
วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย
เครื่องใช้ไฟฟ้าออตโต้หนึ่งทางเลือกเพื่อคุณ
สุขใจอิ่มท้องกับง่วนสุน วันนี้ที่สถานสงเคราะห์คนชราบ้านบางแคเต็มไปด้วยรอยยิ้มอิ่มเอมใจของคุณยายเพราะมีพี่ๆจิตอาสาใจดีแวะเวียนมาเยี่ยมดูแลคุณยายทั้งนวดผ่อนคลายและตัดผมเสริมสวยเพิ่มความงามให้ด้วย ง่วนสุนและรายการตี๋อ้วนชวนหิวจึงขอร่วมดูแลคุณยายด้วยการนำอาหารมาเลี้ยงคุณยายทุกคนด้วยเมนูที่ทำง่ายอย่างแกงเขียวหวานที่ใช้เวลาทำไม่นานแค่นำเครื่องแกงเขียวหวานกึ่งสำเร็จรูปมาผสมกับน้ำเปล่าเติมเนื้อไก่มะเขือใบโหระพารอให้เดือดเสิร์ฟพร้อมขนมจีนแค่นี้คุณยายก็ได้อิ่มอร่อยกับแกงเขียวหวานมื้อนี้แล้วครับ ทางง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่1ขอมอบเงินสมทบทุน 5,000 บาทและมอบผลิตภัณฑ์รวมจากง่วนสุนไว้ให้อีกด้วย ถึงแม้หน้าตาคุณยายจะเปลี่ยนไปด้วยรอยยิ้มแต่ก็แฝงไปด้วยแววตาแห่งความเหงาหวังเพียงการมาเยี่ยมเยือนของลูกหลานผู้สูงอายุทุกคนต้องการความรักความเอาใจใส่อย่าลืมดูแลท่านให้ดีเหมือนท่านเคยดูแลเรานะครับ สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่1